สวัสดีนะครับ ร้าน Auibikeshop ลพบุรีซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson มือ 2 นะครับ วันนี้มาพร้อมกับหนุ่มหล่อ touring ยอดนิยมนะครับผม Harley Road Glide Special นะครับ ปี 2015 นะครับ คันนี้เป็นจอสี touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับผมล้อหน้า 19 นะครับ สวยๆเลยแต่งมาครบๆนะครับผม คันนี้ราคาเพียง 899,000 บาทนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีดาวน์เริ่มต้นที่ 10%นะครับผม สีน้ำเงินสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ ใครหาอยู่หล่อๆเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง Twin Cam 103Q นะครับผมหรือ 1,690 cc นะครับ โลโก้สวยๆเลยนะครับ กรองอากาศแต่งเป็น PM นะครับ Performance นะครับผมท่อ Vance and Hines X ไปนะครับ มาพร้อมกับปลาย Vance and Hines High Output ครับผมหล่อเด็ดแน่นอนนะครับ ทะเบียนสวยๆเลยนะครับ มีชุดกรงเล็บหมีมาให้เรียบร้อยพร้อมปลดไว้นะครับผม หล่อๆแน่นอนเลยนะครับ เครื่องโครเมียมสวยๆนะครับ สภาพใสๆเลย คันนี้เป็น 1HD สเปคเมกานะครับ นี่ครับไมล์ 38,000 ไมล์นะครับ ท่านใดสนใจด่วนๆเลยนะครับ หา Harley Davidson มือ 2 มาดูมาชมร้าน Auibikeshop ได้นะครับผม คันนี้ 899,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 10%นะครับท่านใดสนใจไม่ควรพลาดเลยนะครับ และเราตั้งอยู่แถวบริเวณลพบุรีนะครับ หรือพิมพ์ชื่อร้านใน Google Map มาได้เลยนะครับท่านใดสนใจคันนี้ก็ โทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้ในเพจนะครับผม ใครสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ